ขั้นตอนในการเข้าห้องเรียนด้วยระบบของ Microsoft Teams นะครับ เมื่อนักเรียนได้ลงทะเบียนคอร์สเรียนเสร็จแล้วนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะให้ลิงก์มานะครับ ให้เรา Copy ลิงก์นำมาวางไว้ที่โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วเคาะ Enter จากนั้นถ้าเครื่องนักเรียนมีโปรแกรม Microsoft Teams อยู่แล้วนะครับ มันจะมีให้เปิด Open Microsoft Teams ได้เลยนะครับ เราก็คลิก Open ได้เลย จากนั้นก็จะขึ้นเป็นค่าที่เราลงทะเบียนเอาไว้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถกด Join Now เมื่อเรากด Join Now นะครับ ทางอาจารย์เขาจะรับนักเรียนเข้าห้องเรียนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูหน้าจอของอาจารย์ในการเรียนได้เลยนะครับ โดยเราก็สามารถที่จะเปิดแบบเต็มหน้าจอแล้วก็ดูการเรียนได้เลยนะครับ หรือแบบที่สองนะครับ ถ้านักเรียนไม่มีโปรแกรม Microsoft Teams หรือไม่ต้องการติดตั้งโปรแกรม Microsoft Teams ที่เครื่องนะครับ ก็สามารถที่จะ Copy Link นะครับ ไปวางที่โปรแกรม Web Browser จากนั้นมันจะมีตัวเลือกให้เลือก Join on the Web Instead นะครับ หมายความว่าใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ ให้เลือก Join on the Web Instead จากนั้นมันก็จะขึ้นกล้องแล้วก็ไมค์นะครับ จากนั้นเราก็กรอกชื่อนักเรียนเข้าไปนะครับ กด Join Now คอยจนอาจารย์เขาจะกดรับเราเข้าห้องเรียนนะครับ เมื่ออาจารย์กดรับเราเข้าห้องเรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเห็นหน้าจอของอาจารย์ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มทำการเรียนได้แล้วนะครับ แต่ทางโรงเรียนแนะนำว่าถ้าเกิดใช้ผ่านโปรแกรม Microsoft Teams จะสามารถใช้งานได้ราบรื่นกว่า ภาพสวยกว่านะครับ เมื่อทำการเรียนเสร็จแล้วสามารถกดออกจากห้องเรียนได้โดยการกดปุ่มวางสาย